เป็นนิมิตหมายอันดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ โปรยด้านนอกไปเลย
มาถึงวัดแล้วนะคะ มาถึงวัดแล้ว
ด้านหลังสร้างกับนี้อยู่ใดกำนันยืนเฝ้าอยู่นี่กับท่านได้เลยโปรยเถอะพอ
ขบวนแห่ แม่ขวัญขอลงคลิปนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ
เอาโปรยไปทางกำนันเราอยู่บนเวที พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลก็จะเห็นนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะ
โอ้ยฝุ่นตลบเลยนะครับ
กำลังโปรยทานค่ะแม่ๆกำลังโปรยทานนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญวาสนาร่วมกันนอกจากเราจะแห่มาแล้ว
มาถึงวัดแล้วนะคะมาถึงวัดแล้ว
เรายังจะเห็นทีมงานช้างกลุ่มช้างวัฒนธรรมกลุ่มช้างบ้านท่าลาดนะครับก็จะเริ่ม
กำลังโปรยทานนะคะ
ที่จะทยอยกันออกเป็นบางส่วนนะครับแต่บางส่วนก็คงจะอยู่เปิดงานก่อนแล้วจึงจะทยอยออกไปนะครับ
คนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก
เมื่อโปรยทานเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีที่ให้ลงนะครับอาจจะมีที่ให้ลงบริเวณอยู่2ที่นะครับเพื่อท่านจะได้ทำการลงจากหลังช้างนะครับบ้านเฮาเอื่นแยงสร้างนั่นแหละนะครับ
กำลังโปรยทานนะคะกำลัง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านจะได้มีโอกาส
ก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะแม่ๆ ถึงวัดแล้วนะคะ
ได้ร่วมกันเอาด้านหน้าเวทีเขากำลังโปรย
โปรยทานค่ะ
พี่น้องมาเลยด้านหน้าเวทีด้านหลังด้วยเด้อ นะครับโอ้เอา นะครับ
ช้างเยอะ คนก็เยอะช้างก็เยอะนะคะแม่ๆคนก็เยอะช้างก็เยอะค่ะ
ยองกันมวนขนาดเนอกพี่น้องเนอก เอากันเข้าไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่พวกเราจะได้ ร่วมกันนะครับถ้าท่านใดหยิบได้ที่เขาเขียนด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ฟูกหม้อบ่อหมอนอะไรต่างๆนะครับให้ท่านไปแลกนะครับที่กองบริการนี้ นะครับซึ่งก็เราไม่เสียหายไม่เสียเปล่านะครับในการที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับขอบพระคุณและก็เราอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับขอบุญกุศลที่พี่น้องทำพี่น้องสร้างในการที่ท่านมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงานเทศกาลบุญผะเหวดเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่บ้านท่าลาดในวันนี้ก็จงเป็นพลปัจจัยให้พี่ให้น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญครับคิดเงินก็ขอได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองสมความมุ่งมั่นปรารถนาประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนศักดิ์สมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยราบยศสรรเสริญเงินทองทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามครับสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
เน็ตไม่ดีนะคะแม่ขวัญขอเป็น
ตอนนี้แบงค์ 20กำลังปลิวว่อนเลยนะครับ
ลงคลิปนะคะ
แบงค์ 20แบงค์ 100 ปลิวว่อนเลยนะครับ
เพราะเน็ตไม่ดีถ้าไลฟ์แล้ว มันสะดุดนะคะแม่ๆขอเป็นลงคลิปนะคะ
ท่านใดอยากจะรับโปรยทานนะครับก็ไปรับโปรยทานได้นะครับส่วนหนึ่งก็จะเริ่มทยอยนะครับไป ให้คนลงจากหลังช้างนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งกลับวันนี้เราจะได้ร่วมกันในการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการช่วงเย็นโดยมีท่านนายอำเภอชมบุรีนะครับนางสาววันเพ็ญหานเสมอนายอำเภอชลบุรีนะครับก็จะได้มาร่วมเปิดเทศกาลกินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 ในปีนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ทีมงานช้างนะครับก็มาบวงสรวงพิธีประกรรมช้างตั้งแต่เช้าครับเห็นแล้วปลื้มปิติแทนพี่น้องบ้านเราเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาตอนนี้ทยอยมาด้านทิศเหนือแล้วนะครับกำลังจะโปรยทานอีกรอบ คนอื่นผู้นี้ไงน้องได้เนาะ จักผู้ใดเป็นผู้ใดกำนันแนมบ่หูเลยเอาระวังนะครับในการที่ท่านเหยียบกันในการที่ท่านแย่งนะครับระวังกระเป๋าสตางค์ระวังโทรศัพท์มือถือเด้อนะครับระวังโทรศัพท์มือถือระวังกระเป๋าสตางค์นะครับลูกๆหลานๆที่มาระวังพลัดหลงซึ่งกันและกันนะครับขอให้ท่านดูแลด้วยดีนะครับ ระมัดระวังนะครับในด้านหน้าด้านหลังยังไงก็แล้วแต่โอ้ยได้รับความสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ โปรยทานนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด เอาแต่ว่าเป็นบางส่วนที่หมดแล้วตอนนี้แบงค์20กำลังโปรยออกมานะครับโอ้ นอกจากเราจะได้อิ่มบุญแล้วนะครับในการที่เรามาทำบุญนอกนั้นเราก็ยังได้ความสุขการตรานะครับจากที่เห็นจากที่เป็นเอาแย่งกันเข้าไประมัดระวังเหยียบเท่ากันกับหัวโปเดาเด้อ เอา ครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเรียบร้อยแล้วในส่วนหนึ่งนะครับก็ไปที่ลงนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการขึ้นบนเวทีนะครับวันนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอชุมพลบุรีนะครับขึ้นบนเวทีนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์แล้วก็พี่น้องนะครับหัวหน้าส่วนราชการบางส่วนนะครับส่วนพี่น้องท่านใดอยากจะถ่ายรูปถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะขบวนแห่ผะเหวดบ้านท่าลาด
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ สามารถที่จะถ่ายได้ตลอดเวลา ก่อนที่ช้างจะ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เดินทางกลับนะครับในส่วนนี้ก็มีบางส่วนที่เดินทางกลับแล้วนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับก็คงจะเหลือบางส่วนนะครับที่จะรอในการเปิดด้านหน้าเวทีในวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับงานเรายังไม่จบนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับเป็นการที่เราจะได้ฟังเทศน์
ตอนกลางคืนมี หมอลำนะคะระเบียบ คณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
องค์มหาชาตินะครับเอาระวังช้างด้วยเด้อไปด้านหน้าระวังช้างด้วยครับเอาแย่กันเข้าไปนั่นระวังไงเด้อเมื่อเช้านี่มีโดรนนะครับบินใกล้ๆช้างและช้างตื่นนะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์บอกให้บินในระยะห่างๆตอนนี้ช้างกับคนคนกับช้างอยู่ด้วยกันได้นะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งก็ ถือว่าทีมงานช้างวัฒนธรรมและก็บ้านท่าลาดก็เป็นบ้านที่มีช้างเยอะที่สุดนะครับในอำเภอชุมพลบุรีนอกนั้นก็จะเป็นบ้านขุนชัยทองนะครับในจังหวัดสุรินทร์ของเราก็จะมี2หมู่บ้านนี้แหละที่มีช้างเยอะมากที่สุดนะครับเวลาการแสดงงานช้างต่างๆเราก็จะได้อาศัยทีมงานช้างจากพี่น้องบ้านเราในการที่จะไปร่วมขบวนนะครับอย่างเทศกาลงานช้างที่ผ่านมานะครับเอาขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานช้างวัฒนธรรมและช้างบ้านท่าลาดครับเอาได้กันบ่นอญาติกันนะนอ ได้กันสุขคนบ่ญาติกันแล้วเบิ่งโทรศัพท์มือถือเจ้าของแน่เด้อเบิ่งกระเป๋าสตางค์เจ้าของแน่ ยังบ่เหลือบ่ ขันมันหายก็จะได้ไม่ไปกำนันประชาสัมพันธ์อีกแล้วเนาะเอาระมัดระวังนะครับดูให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกนะครับเอาลงได้นะครับ เอาอย่าเพิ่งหนีนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเอาจะได้มีคนมาเปิดงานด้วยนะครับ ครับผมประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ รถที่อยู่บริเวณด้านที่เหนือเนาะ อ๋อ ครับตรงนั้นยังออกไม่ได้นะครับขยับรถของท่านนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่รถจะได้ขยับได้นะครับด้านทิศเหนือนะครับ ทีมงานช้างเราส่วนหนึ่งอย่าเพิ่งออกไปนะครับเอามาด้านหน้าเวทีด้วยครับให้ท่านนายอำเภอได้เปิดก่อนนะครับพี่น้องขยับมาด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขยับมาด้านหน้าเวทีด้วยนะครับช้างเราก็อย่าเพิ่งออกนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านฝ่ายปกครองนะครับท่านผู้ช่วยบ้านท่าลาดนะครับและก็ทีมงานสอบตทุกท่านนะครับ อย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกเป็นบางส่วนนะครับมายันหน้าเวทีด้วยนะครับเพื่อว่ารอให้ท่านนายอำเภอเปิดก่อนนะครับและก็พี่น้องเราจะได้มาอยู่ด้านหน้าเวทีกันอย่างเยอะแยะมากมายหน่อยนะครับครับอันนี้ทีมงานไทยหนุ่มเสกนะครับโดยพี่เหมาซับมากเอาขอเสียงปรบมือดังให้กับไทยหนุ่มเสกด้วยครับครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับครับ ครับอย่าเพิ่งออก
รับทุกอย่าง 20 บาทครับเรียนเชิญทางนี้นะครับเด้อ
ส่วนนะครับเชิญด้านหน้าด้วยนะครับ พี่น้องก็จะได้
ช้างเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลม
ก็เสร็จแล้วนะคะ พิธี
ทุกอย่าง 20 บาทไว้กินหนังคนบาท
แห่พาเหรดเข้าเมือง
นี้นะครับ
บ้านท่าลาดนะคะเสร็จแล้วนะคะแม่แม่
เอานี่ก่อนบริษัท
ตอนนี้
อาจจะมาฝาก
พรุ่งนี้แห่กันหลอนต่อนะคะพรุ่งนี้
ครับทุกอย่าง 20 บาทครับเรียนเชิญทางนี้ครับ
ตอนนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
พัดลมตู้เย็นครับ
แม่ควานขอลงเป็นคลิปนะคะ ตอน
เสื้อผ้า
เพราะว่าไหลไม่ได้เลยเน็ตไม่ดีนะคะ
ผ้าไหมแพรไหม ทุกอย่าง 20 บาทครับ
เพื่อ
มาเอาเด้อครับพี่น้องเด้อทุกอย่าง 20 บาท
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ผู้ใดจับอันไว้ท่าน
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะแม่
ของ เมียท่านผู้ใหญ่อุตสาหพร.